เมื่อวานนี้ตกลง ตำรวจก็ออกหมายเรียกแดเนียล แกรนท์ ลูกครึ่งไทยอังกฤษเจ้าของสถิติแชมป์โลกเวกสเก็ตซึ่งไปโชว์ลีลาตรงปทุมธานี
ตรงน้ำท่วมถนน
ตรงรังสิต
พหลโยธินนะคะ
นั่งรถมาแล้วเจอเอามาเล่นเลย ฟางก็ให้ ขณะที่ดูจะมีการสำรวจตรวจสอบแต่ถึงกระนั้นภาพมันหวาดเสียวและมันไม่ถูกต้องตามกฎหมาย
ค่ะ
ตำรวจออกหมายเรียกเมื่อวานนี้แล้วแดเนียล แกรนท์ปัจจุบันอายุ 24 กับคุณแม่ ก็มาพบตำรวจคลองหลวงรับทราบข้อหาตำรวจ ตั้งข้อหาน้องไบรท์
หนึ่งก็คือกระทำการด้วยประการใดๆอันอาจก่อให้เกิดอันตรายเสียหายแก่ทรัพย์สินของบุคคลอื่นสองคือกระทำการใดๆที่ก่อให้เกิดการกีดขวางการจราจรคือการกระทำนี้เนี่ยทางท่านผู้กำกับโรงพักคลองหลวงบอกมันอาจจะทำให้เกิดอันตรายกับคนที่สัญจรอยู่บนท้องถนนเพราะการเล่นเวกสเก็ตเนี่ยมันต้องมีการเหวี่ยงตัว อาจจะอันตรายต่อคนอื่นและอันตรายแก่ตัวผู้เล่นเอง
รับสารภาพ
ค่ะ
สอบปากคำพิมพ์ลายนิ้วมือ ส่งอัยการ อัยการส่งฟ้องภายในวันเดียวกันและศาลธัญบุรีมีคำพิพากษา ปรับ 5,000 บาท จำคุก 1 เดือน แต่โทษจำคุกให้รอลงอาญาไว้ 2 ปี นี่เป็นคำพิพากษาซึ่งออกมาเมื่อวานนี้ ศาลแขวงธัญบุรี จำคุก 1 เดือนรอลงอาญา 2 ปี นี่ 7:47 น.เดี๋ยวกลับมาว่ากันต่อเรื่องเล่าเช้านี้ครับ